One, two, one, two, three, two, three,
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในคลิปนี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
เอาได้
มาพบเจอกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ กับน้องออไทยนะคะ วันนี้มาโชว์ผลงานนะคะ ภาพวาดนะคะ บนกระเป๋าผ้าสีดำนะคะ
One, two,
วันนี้ผลงานนะคะ
two,
กระเป๋าผ้าสีดำนะจ๊ะ วันนี้มาเข้ามาก็อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องออไทยของเรากดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องเยอะๆกันด้วยนะคะ
เย็บ
วันนี้น้องออไทยก็มาโชว์ฝีงวงนะคะ ในการวาดภาพนะคะ ให้กับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้เข้ามารับชมกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ
ครับ
ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะน้องออไทยก็จะโชว์วาดภาพนะคะ
two
อยู่ที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นออเดอร์นะคะ
ฮะ
กระเป๋านะคะ จากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่อุดหนุนนะคะ
นะ
ที่มาอุดหนุนกระเป๋าผลงานภาพวาดของน้องออไทยนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ จากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนผลงานของน้องนะคะ ไม่ว่าจะบนกระเป๋าผ้าสีดำใบเล็กใบใหญ่ แล้วก็บนแผ่นผ้าดิบนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าหากท่านใดสนใจเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่ออุดหนุนผลงานของน้องได้นะคะ ติดต่ออุดหนุนผลงานของน้องได้นะจ๊ะแม่แม่จ๋า
เย็บ two
แล้วแม่คอนก็จะปักหมุดนะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะคะ ให้กับแม่ๆในใต้คลิปนะคะ ให้นะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะ
three
ผลงานของน้องนะคะ ไม่ว่าจะบนกระเป๋าผ้านะคะใบเล็กใบใหญ่นะคะ แม่คอนก็จะมีตัวอย่างนะคะ ให้กับแม่ๆได้เลือกชมกันนะคะ ได้เลือกชมกัน ก็ฝากอุดหนุนผลงานของน้องด้วยนะคะ แม่ๆฝากอุดหนุนผลงานของน้องด้วยนะคะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้เช่นกันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับน้องอไทยในคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันรอดูกันนะคะว่าผลงานวันนี้น้องอไทยจะทำผลงานอะไรให้แม่ๆได้เข้ามาชมกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะแม่ๆรอติดตามรับชมกันไปต่อเลยนะคะแม่ๆ
สี่
เดี๋ยวนะคะ
ห้า ห้า สี่ห้า ห้าห้า one ห้า two ห้า ขึ้นมา one two ห้าเว้ยห้า ฮะ
อ่ามาดูฝีงวงของน้องอรทัยกันนะคะแม่แม่
ฮะ กินนะ
อ่าแม่แม่บางท่านก็เข้ามาติดตามใหม่เนาะก็ยังไม่เคยเจอน้องอรทัยนะคะ
ฮะ กิน
อ่าในการโชว์วาดภาพนะคะ ก็
ฮะ
แวะมาติดตามรับชมกันเยอะๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะแม่ๆฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย
เนี่ย
แล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็ตีพื้นยังไม่เสร็จนะคะ ภาพนี้ก็ต้องมี ลงพื้นนะคะ ลงพื้นหลังด้วยนะคะแม่ๆสำหรับผลงานในชิ้นนี้นะคะ น้องอรทัยก็จะลงพื้นหลังด้วยนะคะนี่
ฮะ
เดี๋ยวก็รอรับชมนะคะว่า
ฮะ
ผลงานนี้จะออกมานะคะ เป็นภาพอะไรนะคะแม่ๆรอรับชมกันจ้า
ฮะ
แล้วนะคะ เดี๋ยวลากลากเส้นพื้นนะคะนี่ <laughs> เออ อ่าดีๆลูกดีๆเออ อ่าแล้ว
เฮ้า
<laughs> ลากซ้ายลากขวานะคะ <laughs> อันนี้เป็นการฝีงวงของน้องอรทัยเองเลยนะคะแม่ๆ อ่า
เอ๊ะ ฮะ
ฝีมือของน้องอรทัยเองเลยนะจ๊ะ
ฮะ นี่ไป
<laughs> ลากซ้ายลากขวานะคะ ในการ <laughs> ลากเส้นพื้นหลังนะคะ
ฮะ
บนกระเป๋าผ้านะคะแม่ๆ อืม ข้างล่างไงลูกช่องว่างข้างล่าง
ฮะ ฮะ
เออ <laughs> กว่าจะได้นะคะ แต่ละภาพนะคะแม่ๆ
ฮะ
น้องอรทัยนี่คือใช้ความพยายามแล้วก็สมาธิเยอะมากนะคะแม่ๆ กว่าจะเสร็จนะออกมาแต่ละผลงานนะคะ ก็ ผลงานแต่ละผลงานก็ใช้เวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะใช้เวลานะคะ อ่า
ฮะ
ท่านใดสนใจหรือท่านใดที่แวะมาเที่ยวเนาะที่หมู่บ้านช้างที่บ้านตะกลางนะคะอำเภอท่าตูมนะคะ
ฮะ
ก็แวะมาหาน้องอรทัยได้เช่นกันนะคะแม่ๆมาเยี่ยมหาน้องอรทัยที่บ้านได้นะคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
หรืออยากจะมาอุดหนุนนะคะ ผลงานของน้องถึงบ้านก็แวะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ
ฮะ
ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวเนาะที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะอำเภอท่าตูมของเรานะคะ ก็ แวะมานะคะ อุดหนุนผลงานของน้องอรทัยที่บ้านได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ หรือท่านใดอยากสนใจเนาะก็ ติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดนะคะ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ เราจะปักหมุดนะคะ ใต้คลิปให้กับแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ แล้วก็จะมีแบบ หลายแบบเนาะให้เลือกนะคะแม่ๆอ่า ไม่ว่าจะเป็นบนกระเป๋าผ้าใบเล็กใบใหญ่สีดำสีขาวนะคะ แล้วก็แผ่นผ้าดิบนะคะ ท่านใดสนใจแบบไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อ่ะมาชมกันต่อค่ะ เออ
เจ็ด
ก็จะลงแบบ หลากสีเนาะแม่ให้ดูแบบ อ่า พื้นสีดำเนาะ พื้นสีดำมันก็ โดดเด่นก็คือสีขาวเนาะแม่แม่
ห้า
สีโดดเด่นก็คือสีขาวนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่
ห้า ห้าห้า
มารับชมกันต่อนะคะ
ห้า
ตั้งอกตั้งใจมากเลยศิลปินเรา
หก
<laughs>
ห้า ห้า
มารอดูกันนะคะแม่ๆ อันนี้ภาพจะออกมาในภาพไหนนะคะ เป็นภาพอะไรนะคะ เดี๋ยวรอดูติดตามรับชมให้
ห้า
จบกันเนาะแม่ๆให้จบกัน
ห้าห้า
นี่ นี่ นี่
เนี่ย ห้าห้า
มาลูกมาเฮ้ค่อยๆ
เจ็ด ไป เอา ไป โอ้ย ดูตัวเองเอา อืม ฮัลโหล
แล้วนะคะ
ครับโอ้ยไปเตือนมาอย่างเก่าๆนะ
<laughs> อ่ะต้นไม้ต้นไม้
พระ แฮบ
ต้นไม้ของน้องละไทยนะคะนี่ดู
พระ แฮบ พระ
นี่กำลังใส่พุ่มนะคะ
แฮบ
พุ่ม
พระ
เออ
พระ
จะขึ้นมาใส่สีขาวใช่
พระ ฮะฮะฮะแฮบ แฮบ เฮ้ย เฮ้ยเอา
ปัดดอกหญ้าเลยเด้อค่ะเด้อนี่
เบิ้ล เอา
ใส่พระอาทิตย์นะคะ บรรยากาศนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะ
เอา
พระอาทิตย์ลงนะคะได้หมดเลยนะคะ
เอาเอา
ในภาพนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะ
เอาเนี่ย
ไม่รู้ว่าสีออกมาแจ่มไหมคะแม่ๆสวยไหมเนาะนี่
ไป
<laughs> ดูพระอาทิตย์ทำไมลูกโตจังเลยลูกโอ้ นี่ค่ะพระอาทิตย์น้องอรทัย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ผลงานของน้องอรทัยของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็แกะกรอบออกก่อนนะคะ
ถ้าเป็นกระเป๋าสีขาวจะสวยอยู่ครับ
อืม
อันนี้มันเป็นสีดำนะผม
นี่เสร็จแล้วนะคะ เป็นภาพวิวนะคะ ช่วงตะวัน ขึ้นและลงได้เช่นกันเนาะในภาพนี้นะคะแม่ๆสวยงามไหมเนาะนี่คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สวยงามแค่ไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
เป็นภาพมิติ
อ่า นี่นะคะ ก็มีรางวัลให้นะคะนี่
ขอบคุณครับเลย
มันแก้วนะคะ มันแก้วรางวัลให้กับ
มีด้วย
ศิลปินเราด้วยนะคะ เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องนะคะ ในคลิปนี้ด้วยนะคะ อ่าตอนนี้ให้รางวัลกับคนเก่งของเราแล้วนะคะ ศิลปินน้อยของเรานะคะแม่ๆสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องอรทัยของเรากันเยอะด้วยนะคะ ก็แล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผลไม้นะคะหวานๆนะคะ จากคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญนะคะ ที่มอบให้น้องนะคะ ใน อ่า ผลไม้หวานๆนะคะ ตอนนี้ก็จัดให้นะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะมาอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้กับน้องอรทัยด้วยนะคะพรุ่งนี้บ้านน้องอรทัยจะเปิดร้านผลไม้นะคะแม่ๆยังไงฝากแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมแวะมาพูดคุยมาเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วก็ แวะอุดหนุนผลไม้ให้น้องไทยด้วยนะคะพรุ่งนี้เปิดร้านจ้าวันนี้ว่าจะเปิดวันนี้นะคะแม่ๆแต่ว่าอ่า คิดว่าจะได้ไปงานวันเกิดน้องช้างแต่ว่าเลื่อนนะคะเลื่อนวันนะคะก็เลยไม่ได้เปิดเนาะเพราะว่าแจ้งแม่ๆไว้แล้วว่าจะไม่เปิดขายผลไม้นะคะในวันนี้นะคะแต่ว่า อ่าเราก็ได้ก็เลยหยุดนะคะหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะแม่ๆค่ะขอบคุณค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะในคลิปนี้นะคะ อ่าก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออ บ๊ายบายบนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายดีๆ